กันทรลักษ์ศรีสะเกษนะครับมอเตอร์ไซค์ดับนะครับ โอ้น้ำลึกมากเลยนะครับ โอ้ ท่วมหน้ากระจังหน้ารถผมเลยนะครับโอ้ โอ้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับถ้าไม่นั่นจริงอย่ามานะครับอย่ามานะครับน้ำลึกมากเลยนะครับ โอ้ รถเก๋งรถอะไรไม่ควรเข้าเลยนะครับกันทรลักษ์นะครับศรีสะเกษนะครับ ตรงหน้าคลังเหล็กนะครับอย่าเข้าเลยนะครับบางจากนะครับตรงบางจากตรงปั๊มเอ่อ แอล พี จี นะครับปั๊มแก๊สนะครับ อย่าอย่าอย่ามาเลยนะครับรถต่ำรถเล็กนะครับเตือนเลยนะครับไม่สมควรมาเลยนะครับ ถ้าไม่สูงอย่ามานะครับน้ำลึกมากนะครับ ดูนะครับดูนะครับ